สวัสดีค่ะครูปอนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูปอนจะมา ชุนำเสนอเรื่องกิจกรรมสร้างกิจกรรมสร้างสรรค์ ศิลปะติดภาพติดปะนะคะ มีอุปกรณ์ มีกาว และ กระดาษสี มีผ้าเปียก จะมีรูปภาพมีกระดาษกระดาษ กระดาษรูปภาพนะคะ หนึ่งมีเอากาวติดเอามือนิ้วชี้เอามาหยิบกาว กาวแล้วทาที่บ้าน ที่รูปบ้านนะคะ ที่รูปบ้าน แล้วนำกระดาษสี มาฉีกปะ ติดปะให้เสร็จเรียบร้อยนะคะครบทุกครบทุกสีทุกทุกชั้น แล้วมีและวาดภาพระบะ ติดภาพกาวกาวติดกาวต่อนะคะ มีติดกาวให้ รอบเลย ติดจนครบแล้วนะคะ เด็กๆติดจนครบแล้วนะคะ ก็จะมีภาพที่สำเร็จ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มีหลังคา มีประตู มีหน้าต่าง เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นสีสันที่สวยงาม เด็กๆกลับกลับบ้านไปคุณพ่อคุณแม่ช่วยคุณให้น้องๆช่วยน้องๆทำด้วยนะคะ วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ